ผมยังไม่อยากหย่า ผมอยากจะให้ใบหย่าเนี่ยมันมีมูลค่านิดนึงผมจะฟ้องชู้ก่อนจากนั้นก็
ฟ้องคนไหน
ฟ้องคนคน
คือที่พี่อ้อยต้องถามคืออย่างนี้ เพราะน้องหาหลักฐานแบบหนึ่งสองสามสี่
<laughs> ใช่ใช่ ใช่
ฉันจะเอาไปฟ้องชู้
เราเริ่มจากการฟ้องคนไหนก่อนดี
ฟ้องคนไหนเอออะไรเงี้ยพี่เคยแค่
อืม
ฟ้องคนง่ายสุดก็คือคนที่เขามีครอบครัวอยู่นี่แหละครับอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับผมอ่า
อยากรู้ อ๋อ
อืม
ความตั้งใจของการฟ้อง
อืม
ตอนนี้ผม
คืออยากได้อะไร
อ่าตอนนี้ผมเคยคุยกับน้าล่าสุดเนี่ยเคยคุยกับเขาว่าเออนี่ถ้าเอามาห้าแสนปุ๊บโอเคยอมจบจะยอมเซ็นใบหย่าให้ แค่นั้น
อืม
แปลว่าตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วเราก็คิดว่า
ตอนนี้
สิ่งนี้มันจะจบลงด้วยด้วยเรื่องเงิน
ครับผม
คือค่าเสียหายของหัวใจอะ
ใช่ครับผมจริงๆมันเยอะกว่านั้นครับผมแต่ผมไปปรึกษาทนายไว้แล้วโอเคตั้งไว้ประมาณล้านห้าครับตั้งในการฟ้องแต่ทนายเอาไปมาก็คือศาลก็คงส่วนส่วนใหญ่คดีแบบนี้ก็จะได้แค่ห้าแสนประมาณนั้น
อ่ะนี่พี่
เรื่องเงินเป็นเรื่องหนึ่งแล้วใจเราตอนนี้ล่ะคะเป็นยังไง
ครับผม อืม ใจผมโอเคแล้วเพราะว่ามันด้านชาไปหมดแล้วชินชาไปหมดแล้ว
อืม
ไม่งั้นไม่มานั่งหัวเราะกับพี่อ้อยพี่ฉอดแบบนี้ได้หรอกครับ
คือถ้าสมมตินะอันนี้พี่ตั้งสมมติเฉยๆสมมติฟ้องแทบตายสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย
ครับผม นั่นแหละคือโอเคแน่นอนแหละเพราะผมดูจากจากจากชู้คนนี้เขาอาจจะไม่มีเงินให้เราหรอกอืม
ค่ะ หรอ
แต่ผมใช่ครับ
ค่ะ
แต่นอกเหนือไปจากเรื่องเงินทองอะไรใดฟ้องแล้วก็คือเราก็มีความตั้งใจจะเลิกตอนนี้เลิกยังคะณตอนนี้เลิกกับภรรยา
เลิกไม่ได้ติดต่อมา สามสี่ วันแล้วครับผม
สามสี่วัน
คือสามสี่วัน
คือคำว่าเลิกไม่ได้หมายความว่ายังไม่ได้แบบจดทะเบียนหย่า
อ่ายังครับผม
แต่ว่าก็เหมือนแยกกัน
ใช่ครับผมตอนนี้ผมให้ให้ให้ทนายจ้างทนายในการที่จะอ่าในการฟ้อง
คุยอะไรกับเขาใดๆก็ให้คุยกับทนาย
อ่า อ่าทนายกำลังทำเรื่องที่ส่งไปที่ศาลครับผม
อ่ะในบางทีมันอาจจะต้องสร้างบทเรียนอะไรบางอย่างนะคะแต่เพียงแต่แค่ว่าก็ต้องดูก่อนนะว่ามันเสียเวลาชีวิตของเราและเสียตังค์โดยใช่เหตุด้วยหรือเปล่าอันนี้อีกส่วนหนึ่ง
ครับผมใช่ครับผม อืม ครับผม อืม
น้องรู้หมดเลยนะฟ้องไปเขาไม่มีเงินให้ผมหรอกค่ะ
ครับผมรู้
แต่ผมเสียค่าทนายหนึ่งสองสามสี่เสียเวลาที่ต้องเอาเวลาไปทำมาหากินเพื่อหาเงินให้ตัวเอง
ครับผม ครับผม
นะคะลองชั่งน้ำหนักดีๆเพราะว่าเพราะว่าถามว่าวันนี้มันมีกฎหมายก็ใช้กฎหมายได้เพียงแต่แค่วันนี้เราก็ต้องยอมรับข้อหนึ่งว่าต่อให้ใช้กฎหมายได้ต่อให้กฎหมายขนาดว่าฟ้องชนะด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
บางคนไม่มีเงินจ่ายก็ไม่จ่าย
เขาก็ไม่มีจ่ายครับผมไปไปบังคับคดีอีก
เออ แต่ค่าใช้จ่ายที่ชัดเจนสุดคือหนึ่งเราต้องจ่ายตังค่าทนายแน่นอน
ครับผมใช่
ใช่ไหมคะ
อืม
น้องก็ลองดูว่าลองชั่งน้ำหนักดูและมันอาจจะต้องเป็นบทเรียนในครั้งต่อๆไปเหมือนกันค่ะคือพี่ว่าการที่เราคิดว่าการจดทะเบียนสมรสจะทำให้คนคนหนึ่งรักเราได้มากขึ้น
ครับผม
มันไม่ถูก
ครับผม
ใช่ไหมคะเราเองตอนนั้นกำลังฝุ่นตลบชุลมุนในเรื่องของการมีนอกใจจับชู้คนนั้นนี้จดทะเบียนเลยจดทะเบียนเลยมาจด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 จะเพื่อถือเพื่อเชื่อว่าตรงนี้มันจะได้หายไป
ครับผม
ไม่มีวัน
ครับผม
เห็นไหมคะแต่เอานะวันนี้อย่างที่บอกพี่เคารพการตัดสินใจเพราะน้องรู้สึกว่าใบหย่าควรมีมูลค่าแต่น้องก็ต้องคิดไว้ทั้งสองด้านนะ
ครับผม ครับผม
มันไม่ใช่แค่มีมูลค่าอย่างเดียว
มีค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่มันอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะ
ใช่ใช่ครับ นะครับผมก็คุยเรื่องค่าใช้จ่ายกับทนายเรียบร้อยแล้วครับ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
แต่ในหัวใจของเราโอเคนะ
ครับโอเคครับตอนนี้โอเคขึ้นครับผม
ค่ะ
ครับผม